สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ ELDIY นะครับวันนี้มาอยู่กันกับเครื่อง Printer Epson นะครับ รุ่น L สี่หนึ่งหกศูนย์ นะครับรุ่นตัวนี้นะครับ Epson เนาะก็นานๆนะครับจะได้มาอัปเดตสักทีหนึ่งนะครับพอดีช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะครับก็ งานยุ่งมากนะครับ โอเค เคสนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการปั๊มลายหมึกเนาะล้างหัวพิมพ์นะครับแล้วก็ดูดหมึกจาก ตัวเครื่องตัวนี้นะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็คือหลังจากที่กดล้างหัวพิมพ์นะครับเพื่อนๆจะเห็นเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่าอย่างนี้นะครับ อันนี้คือหัวพิมพ์ออกไม่ดีนะครับกดล้างจากตัวเครื่องนะครับจากในโปรแกรมหลายรอบแล้วก็ยังออกไม่ดีนะครับแล้วก็ เราเปิดจากด้านในเนี่ย ดูดน้ำหมึกเข้าตลับหมึกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็ยังออกไม่ดีเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการปั๊มลายหมึกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับจากชุดปั๊มนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับผมถ้าเราถอดปลั๊กอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย นะครับเราจะมาเปิดเครื่องนะครับ ยกฝาสแกนเนอร์ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับหัวพิมพ์มันจะล็อกอยู่เนาะ เราก็จะใช้มือดันเฟืองนะครับตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับหมุน นะครับหมุนคืนมาจะสังเกตว่าตัวล็อก ด้านด้าน ด้านข้างตัวนี้นะครับเนาะ มันจะปลดล็อกนะครับแล้วก็จะสามารถดันหัวพิมพ์นะครับอ่า ปลดล็อกหัวพิมพ์ออกมาได้แบบนี้นะครับนี่ เราจะต้องปลดตรงนี้ก่อนเพื่อให้หัวพิมพ์มันฟรีนะครับเพื่อที่จะหมุนตัวนี้ได้นะครับก็คือตอนนี้หัวพิมพ์ด้านในเนี่ยน้ำหมึกมันเต็มหมดแล้วนะครับแต่ว่าปริ้นก็ยังไม่ออกนะครับทีนี้เราจะมาดูดหมึกโดยตรงนะครับจากชุดปั๊มมันนะครับถ้าเป็น Epson รุ่นก่อนหน้านี้นะครับเราจะเปิดลักษณะนี้ขึ้นเนี่ยเราจะเห็นสาย สายหมึกนะครับสายหมึกแท้งเอาสายหมึกตัวชุดปั๊มหมึกเนี่ยอยู่ด้านบนเนาะเราสามารถดึงออกมาดูดหมึกได้แต่ว่าตัวนี้มันเก็บไปด้านล่างเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับต้นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าตัว ตลับแท้งด้านในนะครับ ว่าหมึกมันเต็มหรือเปล่านะครับ คือถ้าหมึกตัวเนี้ยมันขาดหรือว่ามันหายไปเนี่ยเราสามารถดูดหมึกเข้าไปที่ตลับอันนี้มันเต็มทุกสีเห็นไหมครับ เต็มทุกสีแต่ว่ายังพิมพ์ไม่ออกนะครับ ถ้ามันหมึกตัวนี้มันหายไปเราสามารถใช้สูตรในการดูดหมึกเข้าตลับหมึกนะครับแล้วก็เอาไปล้างหัวพิมพ์จากในหน้าจอมันได้แต่ว่าตรงนี้คือหมึกมันเต็มหมดละแต่ว่ามันยังพิมพ์ไม่ออกนะครับยังพิมพ์ไม่ออกทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ โอเคนะครับเบื้องต้นเราจะมาเปิดในส่วนของ ตัว กล่องซับหมึกด้านด้านหลังนะครับ โดยที่จะมีตัวน็อตอยู่เนี้ยหนึ่งตัวนะครับถอดออกก่อนเนาะ โอเค ตัวน็อตตัวนี้มันจะไม่หลุดนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีตัว ตัวหมุดที่เอาไว้ล็อกมันอยู่นะครับ ดังนั้นมันจะหมุนได้ประมาณนี้นะครับ หมุนได้ประมาณนี้ พอมันมันฟรีปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ไขควงแบนนะครับ หรือว่าใช้มือดึงก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ไขควงแบนดันตัวเนี้ย มันจะออกง่ายกว่านะครับ อ่ะหมุน แล้วก็ดึงมานะครับเอ่อโอเค หลังจากนั้นเราจะเห็น ตัวกล่องเก็บซับหมึกที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนออกโดยจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ น็อตอยู่หนึ่งตัว โอเค ก็ดึงออกมานะครับ โอเค ก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆ ตอนนี้เรา อยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง Printer นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ จะสังเกตเห็นไอ้ข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นท่อนะครับที่ต่อลงมาตามรูตรงนี้ นะครับ อันนี้คือท่อของท่อน้ำหมึกนะครับ ที่ลง มาจากชุดปั๊มนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำหมึกที่เราเอาไว้ล้างหัวพิมพ์เนาะ มันจะดูดหมึกทิ้งไปที่กล่องซับหมึกนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะดูดหมึกจากท่อตรงนี้โดยตรงเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ซึ่ง มันมีอยู่สองกรณีนะครับ กรณีแรกถ้าเอาง่ายสุดเลยก็คือผมจะมี ตัวชุดดูดน้ำหมึกลักษณะนี้นะครับ ต่อท่อยางสองเส้นนะครับ เส้นเล็กเนี่ยก็จะเป็น ท่อที่เอาไว้ต่อข้างข้างล่างโดยตรง เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่า ใช้แบบไหนนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะเอาลง ไว้ใน แอปได้นะครับ เดี๋ยวผมลองลองดูก่อนว่าจะทำได้ไหม ก็จะมีสองอย่างก็คือถ้าเราไม่อยากจะแกะแกะด้านข้างเพื่อที่จะดึงท่อออกมาดูดง่ายๆเนี่ย เราก็จะใช้ตัวนี้ก็จะจบเลยนะครับ หรือไม่งั้นเดี๋ยวอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมแนะนำนะครับ เอาวิธีแรกก่อนง่ายๆก่อน ก็คือเราจะใช้ตัวเนี้ยนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จิ้มเข้าไปที่ท่อโดยตรง แล้วก็ดูดหมึกได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ท่อมันจะอยู่ตรงกลางเนาะ เราอาจจะ ต้องเล็งนิดนึงนะครับ เพราะว่าท่อตัวนี้มันจะเข้าไปในรูพอดี อ่า นี่ พอท่อเขาเข้าไปในรูได้ปุ๊บ เราก็สามารถดันหัวพิมพ์นะครับ ดันหัวพิมพ์ออกมา ให้มาอยู่ในชุดปั๊มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงหมึกนะครับ จากหัวพิมพ์ นะครับ ผ่านชุดปั๊มนะครับ แล้วก็มาออกตรงนี้ได้เลยโดยตรงนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะ เอาหัวพิมพ์เข้ามาที่ชุดปั๊มหมึกเนาะ แล้วก็ทำการดึงนะครับ ดึงน้ำหมึก นะครับ ดึงแล้วค้างไว้นะครับ มันจะฝืนนิดนึง ดึงแล้วค้างไว้ ให้น้ำหมึกมัน ผ่านหัวพิมพ์นะครับ เหมือนกับเราล้างหัวพิมพ์นี่ออกมาละ นะครับ พอเราดูดอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงหัวพิมพ์ออก นะครับ จะสังเกตว่าหมึกมันจะเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ผ่านมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องถอดตัวเนี้ยนะครับ เอาไปฉีดหมึกทิ้งนะครับ แล้วก็ใช้วิธีลักษณะนี้ประมาณสองสลิงในการดูด แล้วก็ประกอบคืน แล้วก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ ที่อันนี้คือขั้นตอนแรกถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการใช้อุปกรณ์โดยที่ไม่ต้องถอดเครื่องนะครับ ก็ ก็จะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่า แต่ว่า เพื่อนๆต้องมีอุปกรณ์ตรงนี้นิดนึงเนาะ โอเค เป็นอุปกรณ์ diy นะครับ โอเค เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องยกฝาด้านข้างตัวนี้ออกก่อน นะครับ ยกฝาตัวด้านข้างตัวนี้ออกก่อน ทีนี้ฝาด้านข้างตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่ นะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัว หนึ่งก็คืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ หนึ่งตัว สองก็คือหมุดตรงนี้นะครับ แล้วค่อยดึงออก นะครับ แล้วค่อยดึงออกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ น็อตจะมีนี่หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัว ยังออกไม่ได้นะครับ ก็จะมีข้างล่างตรงนี้อีกหนึ่งตัว นะครับ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันจะล็อกอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เราต้องดูนิดนึงเนาะ จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นที่เราเอาน็อตออกสองตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย รุ่นลักษณะเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องเอาตัว ตัวกลับกระดาษนะครับ ตัวดูเพกมันออกก่อนนะครับ ด้านหลังเนาะ โดยการบีบนะครับ บีบตรงนี้ ออกมา โอเค โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ พอ เอาออกได้แล้วปุ๊บเนี่ย วิธีการที่เราจะเอาตัว กันตัวนี้ออกนะครับ เราจะดึงย้อนด้านหลัง ก่อนที่เราจะดึงย้อนด้านหลัง อาจจะต้องปลดสลักข้างบนนี้นิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ มันจะล็อกกันอยู่ นะครับ แล้วดึงย้อนออกมาด้านหลัง นะครับ โอเค จะสังเกตตัวตัวเกี่ยวตัวเนี้ย มันจะเข้ามาในร่องนะครับ ตัวร่องตัวเนี้ย ถ้าเราดึงตรงๆแล้วมันจะหักนะครับ ถ้าเราดึงตรงๆมันจะหัก ดังนั้นเราจะต้องถอยหลังออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวเกี่ยวลักษณะประมาณนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ย เราจะต้องดึงออกมาด้านหลัง แล้วก็เอาออกเนาะ เพื่อนๆหลายคนดึงออกมาตรงๆแบบเนี้ย มันจะหักนะครับ ตัวเนี้ย ตัวเกี่ยวนี่จะหัก เพราะว่ามันล็อกลักษณะนี้เนาะ มันจะต้องดันเข้าไป เวลาเราเอาใส่คืนก็คือดันเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ เราได้เปิดด้านข้างเรียบร้อยแล้ว นะครับ จะสังเกตเห็นตัวท่อหมึกนี่ที่เราดูดโดยตรงแบบเนี้ยเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราไม่ได้เปิดฝาด้านข้างนะครับ เราดึงได้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดด้านข้างตรงนี้ออกมาเนี่ย ก็เสียเวลาเปิดด้านข้างตรงนี้หน่อยก็จะเห็นท่อ ทีนี้ประเด็นก็คือท่อตัวเนี้ยมันจะโดนกันอีกชั้นหนึ่งก็คือดันโดนกันจากพลาสติกที่ คลุมตัวเนี้ยนะครับ พลาสติกตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอาออกให้ง่ายที่สุดก็คือ เราจะต้องเอาฝาตัวนี้อีกด้านหนึ่งซึ่ง ก็จะล็อกลักษณะเดียวกันเลย ก็คือเปิดฝาข้างแล้วก็สไลด์ออกมา มีน็อตอยู่สองตัวนะครับ แล้วก็ออกมาสองข้าง แล้วไอ้ตัวพลาสติกตัวเนี้ย มันจะมันจะยกออก นะครับ มันจะยกออกได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่อยากเปิดสองข้างและยกออกเนี่ยเสียเวลานะครับ เราอาจจะต้อง เอาท่อตัวนี้ออกมา เพราะว่า เพราะว่ามันจะโค้งแบบนี้เนาะ โค้งและเสียบเข้าไปในรูตรงนี้ ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่าเราจะเอาออกยากหน่อยนึง แต่ถ้าเราขี้เกียจเราก็สามารถออกได้นะ เดี๋ยวผมจะออกให้ดู นี่ ดึงออกมาได้ แต่ก็อย่าอย่าฝืนมันเยอะนะครับ อย่าฝืนเยอะ นะครับ นี่มันแค่ตรงนี้เองนะครับ มันแค่ตรงนี้เองก็คือเข้าไป เข้าไปเสียบตรงเนี้ย เป็นท่อแบบนี้นะครับ โค้งแบบนี้ นะครับ แต่ว่าข้อสำคัญก็คืออย่าไปดึงอย่างนี้นะครับ ถ้าดึงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ไอตัวเกลียวที่อยู่ในชุดปั๊มเนี่ย มันจะหดตัว และเวลามันสั่งล้างอัตโนมัติจากตัวโปรแกรมเนี่ย มันจะหมุนไม่ได้นะครับ พอมันหมุนไม่ได้ปุ๊บ มันก็จะดูดน้ำหมึกไม่ไปนะครับ ดังนั้นอย่าฝืนดึงแบบนี้นะครับ อย่าฝืนดึง ค่อยๆค่อยๆยก ยกสายตัวนี้ออกมา แต่เวลาเราใส่เข้าไปก็โค้งแล้วก็เสียบเข้าไปในรูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ต้องเบาๆหน่อยนึงเนาะ ต้องเอาเสียบเข้าไปดีๆนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะฝืนกับนิ้วมือนิดนึงนะครับ มันจะมี มันจะมีร่องของมัน มันจะมีร่องของมัน ร่องของสายนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราดึงท่อ ชุดปั๊มหมึกออกมาแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราจะมาดูดน้ำหมึกกันนะครับ ก็ตอนนี้ พอเราออกมาแล้วปุ๊บเนี่ย อุปกรณ์เราก็จะมีแค่สลิงนะครับ ใหญ่น้อยก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะครับ ก็คือเราจะเลื่อนหัวพิมพ์เข้ามาที่ชุดปั๊มเหมือนเดิม แล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถเสียบกับตัวสลิงได้โดยตรง เห็นไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็ดูดเลยน้ำหมึก เห็นไหมครับ เห็นสังเกตไหมครับว่าน้ำหมึกมันวิ่งมาแล้ว น้ำหมึกจะมาจากชุดปั๊มนะครับ แล้วก็ดึงเข้าไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็หมุน เอาหมึกตัวเนี้ยที่ผสมกันแล้วเนี่ยเอาไปทิ้งนะครับ แล้วก็ทำลักษณะเดียวกันประมาณสองสลิงนะครับ ประมาณสองครั้งเนาะสองครั้ง ใส่ใหม่ปุ๊บดันเข้ามา แล้วก็ดูด โอเค ประมาณนี้นะครับสองครั้ง จบละนะครับ จบละในส่วนของการดึงน้ำหมึกเข้า ชุดปั๊มหมึกนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็เดี๋ยวไปลอง ใช้งานดูนะครับ จากที่ไม่ออกเลยเดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีผลไหมหรือว่ามันจะออกไหมนะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำการเทสนะครับ กระดาษตรงนี้ที่มันว่างๆตัวนี้นะ อ๋อ ชุดปั๊ม โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันดูนะครับ เดี๋ยวเอาไป โอเค ไปละ พอดีนี้ลูกค้าเป็นต่างชาตินะครับ ตัวหนังสือก็เลย บางคนก็จะอ่านไม่ออกนะครับ โอเค อันนี้แผ่นแรกที่ออกมานะครับ จากที่หน้างานไม่ออกเลย ตอนนี้ แบบนี้ นี่ อันนี้คือหน้างานแรก อันนี้คือล่าสุด จะสังเกตเห็นว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ อันเนี้ยอาจจะต้อง อ่า ล้างหัวพิมพ์จากโปรแกรมธรรมดาหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็น่าจะใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการปั๊มลายหมึกล้างหัวพิมพ์รุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้ตัวนี้ก็ทักมาได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวจะให้ผมลง ก็ได้แบ่งปันกันไปนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้เนาะ ก็อันนี้จริงๆสามารถดูดหมึกที่เป็นแท้งทั่วไปได้นะครับ ดูดหมึก ในแท้งทั่วไปก็ได้ เอาเป็นหมึกทิ้งก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ก็ใช้งานได้หลายอย่างเนาะ โอเค ในส่วนของตัวเครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
จดบันทึกเรื่องร้ายมาบอกเธอ